อ่ะต่อมานะครับ เราจะมาดูอีกหนึ่ง action นะครับ คือ action สนุกสนานนะครับ action นี้คือ action การหยิบ แผ่นจากกองกลางนะครับ ไปแปะในสิ่งก่อสร้างนะครับอ่าเรามาดูการแปะยังไงนะครับ โดยนะครับวิธีการคือคุณนะครับหยิบมาหนึ่งใบห้ามดูก่อนนะครับ ห้ามดูก่อน หมายความว่าถ้าคุณใช้ action ดูไปแล้วไม่เป็นไรครับอ่าถือเป็นถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีซ้ำว่าคุณจะแปะอะไรนะครับ แต่ถ้าคุณไม่รู้มาก่อนหรือคุณยังไม่ใช้ action ดูเนี่ย คุณก็ห้ามเปิดมาดูก่อนนะครับ ให้หยิบเสร็จปุ๊บแปะที่ปั๊บนะครับอ่าโดยที่ปกติเนี่ยถ้าคุณหยิบขึ้นมือนะครับ ขึ้นมือคุณต้องเสียสองเหรียญแต่ถ้าคุณแปะปุ๊บแล้วประเภทนั้นตรงกับสิ่งก่อสร้างพอดี คุณได้ไปเลยนะครับ ใบเนี้ยแปะไปเลย โดยที่คุณไม่ต้องเสียสองเหรียญนะครับ คือคุณไม่ต้องจ่ายสองเหรียญนั่นแหละอ่าเป็นโบนัสนะครับ เป็นโบนัสอ่าในทางกลับกันนะครับ ถ้าคุณอ่าสมมติผมเลือกใบนี้ แปะปุ๊บ ไม่ใช่ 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 หมายความว่าไงครับ ไม่ใช่คุณก็ต้องเก็บกลับเข้าที่เดิมอ่าเก็บกลับเข้าที่เดิม คุณก็จะเสียไปเลยหนึ่ง action นะครับ คนอื่นเขาจะรู้ว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดอะไร ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดเขารอการ์ดแบบนี้อยู่นะครับ เขาก็จะสามารถซื้อได้ turn ถัดไป หรือเลือกแปะใน turn ถัดไปนั่นเองนะครับ นี่คือความเสี่ยงของ action นี้นะครับ ถ้าคุณแปะถูกคุณก็ได้ไปเลย ถ้าคุณแปะผิดคนอื่นเขาก็จะรู้นะครับ นี่คืออีกหนึ่ง action ที่เป็นสีสันของเกมนี้นะครับ action หยิบกองกลางแปะนะครับสิ่งก่อสร้างนะครับอ่า